เชิญเลยค่ะ
ค่ะ มิมี่นะคะก็ขอฝากในฐานะมนุษย์แม่ละกันนะคะที่กำลังมองหาโอกาสในการเพิ่มช่องทางรายได้เข้าครอบครัวนะคะเชื่อว่าผู้หญิงนะคะมีภาระเยอะนะคะในแต่ละวันจ่ายค่าบ้านค่ารถหรือว่าค่ากินของลูกในแต่ละวันนะคะถ้าวันนี้จะดีไหมคะถ้าเราสามารถใช้เวลาว่างของเราวันละชั่วโมงสองชั่วโมงนะแต่เราสามารถเพิ่มอีกหนึ่งกระเป๋าให้กับครอบครัวจากการเริ่มต้นธุรกิจง่ายๆแค่เพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่เราจะได้รหัสในการทำธุรกิจได้หน้าร้านออนไลน์และได้ระบบในการเข้ามาเรียนรู้เพราะว่าบางท่านไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนอยากจะบอกว่าวันนี้เงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณได้ทั้งสินค้าไปกินคุณได้ทั้งระบบในการเข้ามาเรียนรู้จากไม่เป็นจนเป็นมืออาชีพจนมีรายได้ได้จริงและคุณจะได้หน้าเว็บอัจฉริยะที่สามารถโปรโมทระบบสินค้าหน้าร้านของคุณไปได้ทั่วโลกเลยและตอนนี้ Lionmall เรามีสี่สาขาทั่วโลกนะคะและเว็บไซต์ของเราแปลได้หกภาษาทั่วโลกเช่นเดียวกันดังนั้นวันนี้เงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทถ้าคุณมองว่ามันคือโอกาสนะคะคุณทักมิมี่มาค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สอง แปด ศูนย์ หก ห้า หก หก นะคะหรือจะทักเฟซส่วนตัวนะคะที่มิมี่บึงกาฬค่ะมิมี่ยินดีแบ่งปันข้อมูลให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะได้ศึกษาก่อนได้เลยค่ะ
นี่อ่ามาทาง